ผมจะมาสอนแปลงไฟล์ Model ชุดใน OpenIV เป็น Model ใน Photoshop นะครับ ผมทิ้งลิงก์โหลดโปรแกรมแปลงไว้ให้นะครับ ตอนแรกก็กด Send to Desktop เลยครับ อ่ะอันนี้กดเข้าไปเลย พอกดเข้ามานะก็กด cancel อันนี้แล้วก็กด import ไฟล์ Model ของเรามาเลยครับ พอเราหาไฟล์มาได้แล้วนะ ก็ชื่อไฟล์นะห้ามมีภาษาไทยอยู่ในชื่อนะ ตั้งเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าเป็นตัวเลขอะไรก็ได้ครับนี่ แล้วก็กดเข้าไปแล้วก็เลือกอันนี้ กด import เลยครับนี่อ่ะพอมันขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็กดตรง แอล ศูนย์ นะครับนี่จะได้เห็น Model ของเราแล้วอ่ะเสร็จแล้วก็กด export เลยครับ ก็เลือกโฟลเดอร์ที่จะ export ไปแล้วก็ตั้งชื่อภาษาอังกฤษด้วยมั่วๆเสร็จแล้วปิดโปรแกรมเลยครับ กด no ก็เปิด Photoshop มา แล้วก็ลากไฟล์ obj อันนี้มาเลยนะที่เรา export มาเมื่อกี้ ลากไปใน Photoshop อ่ะแล้วก็ปรับขนาดตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นสัก สองพัน ละกัน กดโอเคอ่ะแล้วก็ตอน export ไฟล์นะครับ มันจะได้ไฟล์ สอง อันนี้นะครับ เราก็ลบไฟล์อันนี้ไปเลยก็ได้นี่อ่ะเสร็จแล้วนะครับ ได้ไฟล์ Model มาใน Photoshop แล้ว วิธีเข้าไปดู texture มันก็กดตรงนี้ ที่เป็นรูปตาเนี่ยก็เป็นชื่อแล้วก็เขียนว่า texture ตรงนี้ กด ดับเบิลคลิกเข้าไป นี่นะครับก็ได้มาแล้วอ่ะพอเปิดมา Model ตอนแรกนะครับ ไฟมันจะสว่างอยู่นะครับ เราก็ให้กดเอา shadow ออก แล้วก็ลดมาสัก แปดสิบ ข้างหลังด้วยนะครับ ก็เพิ่มไฟไปข้างหลัง นี่แล้วก็เอา shadow ออก แล้วก็ลดลงเหลือสัก แปดสิบ ส่วน Model ของใครนะครับที่สีมันยังแปลกๆอยู่อีกนะครับ แล้วก็ดูปรับปรับตรงนี้นะครับอ่ะตรงนี้อันที่สองนะครับ ให้ปรับเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ ทั้งหมดเลย แล้วก็กดโอเค อันที่สามนะครับ ให้ปรับเป็น ศูนย์ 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 นะครับ นี่ แล้วก็อันสุดท้ายเราปรับเป็น ศูนย์จุดสอง นะครับ ศูนย์จุดสอง โอเค อันเลยนะครับ นี่ แล้วก็กดโอเค ก็วิธีทำให้ Model สีมันสดขึ้นนะครับ ให้เลือกอันนี้ แล้วก็ปรับตรงนี้เลยครับ ชายอันนี้ให้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไปแก้สีกัน ผมจะเอาลองเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ นี่ นี่ครับ Model แล้วก็เป็นสีแดงแล้วครับ ผมจะแก้เสื้อข้างในเป็นสีอื่นนะครับ ก็มาแก้เอา เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ไปดูที่ Model เลย นี่ครับ มันจะเป็นสีที่เราแก้ไปเมื่อกี้นะครับ สมมติได้แล้วก็เซฟนะครับ นี่เป็น พี เอ็น จี โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แค่นี้นะครับ ง่ายๆ โอเค